เชิญค่ะพี่โจ
เขาไปเอาข้อมูลหลักฐานมาจากไหนถ้ามีหลักฐานก็โยนมาไม่ใช่พูดป้ายสีไปวันๆใช่ไหมคะ เขาบอกว่าแหล่งข่าวของเขา เอาพูดตรงๆเลยนะคะคือชาลี แต่เขาไม่ได้ใช้ชื่อชาลีเขาไม่ได้ใช้ชื่อชาลี
โอ้โห เออ โห
อันนี้พี่รู้นานมากแล้ว แค่เขาไม่ได้พูดชื่อแค่นั้นเอง
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เขามีเวลาขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าคุณรู้จักชาลีคุณจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่
แม็ก
ไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้น
ระหว่างนี้แม็กกำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะจะมีหมอโรคอะไรมารักษา หาหมอ
ฮะ
หาหมอโรคอะไรมารักษาดีเนี่ย
เขาเคยเจอชาลีไหม เขารู้ไหมน่ะ เขารู้ไหมหรือเปล่า เขารู้ก่อนเปล่าแต่เคยได้ยินนะ เคยแอบได้ยินอยู่นะว่า ชาลีต้องมาดูเขาแน่นอน เขาฟังเขาตลอดรู้ตลอดอะไรเงี้ย
ข้างล่างบอกให้หาหมอปลา
ก็เป็นไปได้นะอันนี้พูดแบบเป็นธรรมกับเขานะ ก็เป็นไปได้เพราะว่าชาลีเป็นคนที่ชอบส่องไลฟ์ของแฟนๆใช่ไหมคะชาลีก็อาจจะเข้ามาฟังเขาก็ได้นะแต่เมื่อกี้ที่ลูกพีทบอกว่าชาลีมีเวลามากขนาดจะคอยส่งข่าวเขาเหรอพี่มองอีกมุมหนึ่งนะคะ ผู้ชายที่รักผู้หญิงคนหนึ่งอะ ทุ่มเททุกอย่างในชีวิตเพื่อดึงผู้หญิงคนนี้มา ประเทศไทยอะ เพื่อให้เป็นคนรักของเขาจะส่งข่าวให้ช่องที่ทำลายผู้หญิงที่เขารักเหรอ เป็นไปได้จริงๆเหรอไม่ต้องพูดถึงประเด็นเวลามีเวลาไม่มีเวลาสมมติต่างชาลีตกงานอาจมีเวลาก็ได้นะตกงานเนี่ยนะแต่ชาลีจะทำเหรอ
อืม
ส่งข่าวให้กับห้องที่ทำลายผู้หญิงที่เขารักทุกวันเหยียบย่ำเธอทุกวัน ใส่ร้ายเธอทุกวันถามจริงๆพวกเรารู้จักชาลีพี่ไม่รู้จักชาลีมาก่อนพี่ยังไม่เชื่อเลย
อืม
พวกเราเชื่อจริงๆเหรอ
มันไม่ใช่นิสัยของชาลีถูกต้องค่ะ
ไม่
เราถอนหายใจกันไปหลายรอบแล้ว
คุณสักวันหนึ่งบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชาลีอย่าเอามาเกี่ยวค่ะ ฟังเมื่อประมาณ5 นาทีที่แล้วจะเข้าใจค่ะ คือชาลีไม่เกี่ยวหรอกแต่ถูกโยงให้มาเกี่ยวอย่างสำคัญเลยว่าข้อมูลทุกอย่าง
เราพูด ใช่
มาจากวงใน คือใครอะไรประมาณนี้
พี่ฝนบอกว่าตอนนี้ก็เข้ามาถามหลังบ้านตลอดสวัสดีค่ะน้องเบส ขอบคุณนะคะน้องเบสจัง ตอนนี้พี่ฝนก็โดนคนไปถามหลังบ้านเยอะแล้วนะคะข้อมูลที่พี่ฝนอย่าไปฟังเยอะครับเข้าใจค่ะแต่ว่าเขาพาดพิงไงคะ ตอนนี้พี่ฝนมีคนส่งข้อความไปหาพี่ฝนจนกระทั่งลูกพีชต้องออกมาพูด เพราะว่าพี่ฝนอยู่กับลูกพีชตลอดถูกไหมไปไหนก็ไปบ้านอะไรเงี้ยก็ไปด้วยกันตลอดแล้วเขาก็เป็นคนที่รู้จักและใกล้ชิดกับป้าแตงมากที่สุด เพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนอยากจะเข้าไปหาพี่ฝนอยู่แล้ว แล้วลูกพีชก็รู้ข้อมูลมาจากใครถ้าไม่ใช่พี่ฝนถูกไหม แล้วก็ได้คุยกันอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นลูกพีชก็จะได้ข้อมูลที่มันเป็นจริงๆอ่ะมาพูดให้ทุกคนฟังแล้วก็มีคนเข้าไปถามพี่ฝนทุกครั้งว่ามันเป็นจริงไหมน้องไปแบบนี้หรือเปล่าเขาเลิกกันจริงไหมอะไรไหมอะไรไหมหนูถามก่อนจะไปถามเขาแบบนั้นไม่ได้ ไปถามไม่ได้ คุณจะไปเอาข้อมูลตรงนั้นมาทำไมก่อน คุณไม่รู้จักเขาคุณก็ไปถามเขา เขาพูดมาแบบนั้นแบบนี้จริงไหมอะไรไหม น้องไปอย่างนั้นอย่างนี้ ไปถามให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ใช้คำสั่งว่าไปถามให้หน่อยมันไม่ได้ คำว่ามารยาทอะค่ะคุณ บางทีหนูพูดได้เท่าที่พูด
ขออนุญาตอ่านแชทนะอะไรนะไม่ได้ยินบอกว่าน้องไม่ไลฟ์ด้อมตีกันเองหยุดบิดเบือนนะคะ นี่ไม่ใช่ด้อมตีกันเองค่ะ เรากำลังพูดถึงพฤติกรรมที่มันเป็นภัยคุกคาม น้องนะคะน้องของเรา
ใช่ค่ะ
ถ้าเพิ่งเข้ามาฟังนะคะลองย้อนกลับไปแชทด้านบน ว่าน้องถูกให้ร้ายใส่ร้ายยังไงบ้างหยุดบิดเบือนว่าเป็นด้อมตีกันเองนะคะไม่ใช่ค่ะ เลิกคิดเรื่องแบบนี้ได้แล้วเขาไม่ใช่ด้อมคนแบบนี้ไม่ใช่ด้อม คนที่ทำพฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่ด้อมแต่เป็นซาแซง เป็นแอนตี้แฟนหรือเพียงคนที่มาหาผลประโยชน์จากการให้ร้ายน้องเท่านั้นเอง
อืม
กลุ่มบุคคลที่ทำเรื่องเหล่านี้ ไม่ใช่คนดีค่ะ ดังนั้นไม่ต้องไปปกป้องหรือไปลดทอน ความสำคัญเรื่องนี้ลงนะคะด้วยการที่บอกว่าเขาแค่คิดต่างเนี่ยมีอีกคนนึงเนี่ยพี่หาแชทไม่เจอ เนี่ยเขาคิดต่างอย่าไปสนใจไม่ใช่คิดต่างค่ะเขาเรียกว่าคิดร้าย ไหนๆก็พูดแล้วพูดตรงๆนะคะ ไม่ใช่การคิดต่างเขาคิดร้ายแล้วเมื่อกี้น้องเบสฝากมาใช่ไหมคะว่าอย่าไปฟังน้องเบสพูดตลอดในไลฟ์อย่าไปฟังพวกเราไม่ฟังหรอกแต่มันมีคนฟังเยอะมาก
อืม
เยอะ
แล้วมันก็เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ที่เราก็ต้องมาพยายามช่วยกันแก้
ใช่ค่ะ
แต่เผอิญทีมด้อมบางระจันพักร้อนนะคะก็ต้องปล่อยให้วิ่งทันทีที่พักร้อนตั้งแต่สายมานี่หูสนุกสนานมากตัวปั่นวิ่งเพ่นพ่านข่าวปั่นแบบ สุดยอดก็ต้องให้เรียนรู้ที่จะจัดการกันเองค่ะ ก็เพราะนี่แหละคิดต่างคุณคริสสานาถบอกว่าคิดต่างเป็นแค่ข้ออ้าง ใช่ คิดร้ายใส่ร้ายมันคนละเรื่องกับคิดต่างนะคะเราโตแล้วเรามีวุฒิภาวะนะเราต้องแยกเรื่องนี้ให้ออกนะ
คิดต่างแล้วไม่ทำให้คนเดือดร้อนเนี่ยโอเคก็คือก็คิดต่างได้เนาะแต่
น้อง
คิดต่างที่ทำให้คนเดือดร้อนเนี่ยเรียกว่าของแม็กเรียกว่าคิดลาย เหมือนพี่โจบอก
ใช่ คุณทนต้นน้ำเขียนดีเราเชื่อใจน้องไม่ฟังหรอกแต่คนที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใจผิดถูกต้องค่ะ แล้วมันก็จะทำให้ FC ใหม่ๆไม่เข้ามาในด้อมเรา น้องต้องขยายฐานนะคะอย่าลืม เบสเปิดเพลงบาลจันเหรอเจ้าพระยาเบสเปิดเพลงบาลจันด้วยครับเหรอ
ไป PK กับเบสมาสนุกมาก เบสเขาน่ารักนะ เขายังพูดอะเหมือนที่พี่โจพูดอะแหละ เขาน่ารักจะตาย เขามาเพื่อเปิดห้องหาตังค์ เบสเขาปั่นคืนจริง
คุณลินลินบอกว่า
ก็พูดกันซะโอ้โห
เชิญค่ะเชิญค่ะขอโทษขอโทษเมื่อกี้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่พูดได้เลยค่ะ
คุณลินลินบอกว่าอยากให้คนใกล้ตัวน้องฟ้องเป็นตัวอย่างค่ะถ้าเป็นการปล่อยเบลอมันจะลามไปใหญ่พี่จะพูดตลอดเลยนะคะว่าคนเราไม่เหมือนกัน บางคนน่ะไม่ได้เลยนะเขาปกป้องสิทธิ์ของเขาเองบางคนเนี่ยก็เป็นคนที่แบบไม่อยากมี toxic เข้าตัวปล่อยได้ปล่อยไปเถอะก็แบบไม่อยากจะพูดถึงอะไรเงี้ยบางคนเป็นคนโลกสวยมากเลย แบบก็เขาก็คิดต่างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย บางคนเป็นคนที่แบบเจ็บช้ำมามากแล้วอะ แล้วก็ซะจนมันไม่อยากฟ้องใครอะ ใช่ไหมมันก็เป็นสิทธิ์ใช่ไหมคะเราไม่สามารถจะก้าวล่วงสิทธิ์ของน้องที่จะฟ้องหรือไม่ฟ้องได้ พวกเราอะทีมบางระจันซึ่งขณะนี้พักร้อนนะคะแต่พี่ก็จะบอกดีเทลวงในนะเราคุยเรื่องนี้กันเยอะมากเลยว่ามีคนบอกเราว่าทำไมชาลีไม่ฟ้องเราคุยเรื่องนี้กันตลอดในกลุ่มเรานะคะว่าแล้วเราก็สรุปกันว่าเราต้องเคารพสิทธิ์ของชาลี และเมื่อเราเคารพสิทธิ์ของชาลีแปลว่าอะไรแปลว่า FC ต้องออกมา take action ในส่วนที่เป็นพื้นที่ขอบเขตที่เราทำได้ ไม่ไปล้ำเส้นเขาไม่ไปล้ำเส้นน้องเราทำได้อะไรด้วยการ educate ให้ความรู้ในการปักธงในการบล็อกให้ความรู้ในการรู้เท่าทัน use ต่างๆไอ้ use นี้เชื่อมโยงกับ use นี้ใช่ไหมคะนี่คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เพราะเรารู้ว่าน้องเราไม่ฟ้องไง เมื่อน้องไม่ฟ้องน้องก็จะถูกเหยียบย่ำเหยียดหยามใส่ร้ายอย่างนี้ตลอดไป
ใช่
เราทำไม่ได้ค่ะเรารับไม่ได้เราเจ็บใจอ่ะ ทำเราเราก็เจ็บนะทำน้องเราเจ็บกว่าเราจึงออกมาทำในสิ่งที่เราทำได้ เพื่อบรรเทาความเจ็บปวดและเสียใจของน้องลงบ้าง ไม่มากก็น้อยเราทำได้แค่นี้ค่ะ แต่เราอย่าไปบอกว่าต้องฟ้องต้องนู่นต้องนี่เพราะคนเราไม่เหมือนกัน คิดไม่เหมือนกัน เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะเคารพกันและกันไง
มีคำพูดคำหนึ่งที่รุ่นพี่จะพูดให้ฟังนะคะ ทั้งหมด 2,400 ที่เข้ามาฟังในวันนี้ แน็กชาลี เขาดูสื่อตลอด แต่เขาพูดว่าเขาไม่เป็นอะไร เขาไม่เป็นไรค่ะ เขาโอเค เขาโอเค เขาดู เขาเสพ แต่เขาโอเค และที่เขานิ่งเนี่ยคือเขานิ่งไง เขานิ่งก่อนไง เขาอยากรู้มันจะเป็นยังไงต่อไป ความคิดของเขาอะ ใช่ เขามีความสุขอะทุกคน ขอบคุณนะคะ เขาจะรอดูว่าจะปั่นไปถึงไหนเท่านั้น
ใช่ ใช่
เขารอดูว่าจะปั่นไปถึงไหนนี่คือนิสัยชาลี
อย่าบอกนะว่าเรารู้ได้ยังไง
อย่าพูดว่ารู้ได้ไง
ถูกต้องเราไม่พูดหรอกเราไม่บอกหรอก
แล้วแกรอดูวันที่เขาออกมานะ ป้าง สะเทือนทั้งวงการ เนี่ยคือนิสัยน้อง
มีคนบอกว่าที่น้องไม่ออกมาไลฟ์อะชาลีอะเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเขาร้องเพลงอะไรจะถูกเอาไปปั่นใช่ค่ะ
อืม
อ่านขาด บอกได้แค่นี้ คุณสุมิตรบอกว่ารอสินค้าแม่ไผ่เข้าก่อนแม่ไผ่ฟ้องแน่ถ้าพูดใส่ร้ายน้องแม่ไผ่อาจจะอยากฟ้องแน่นอนนะคะแต่ฟ้องไม่ได้เพราะชาลีเคยพูดออกไลฟ์ไว้ว่าอย่าฟ้องกันเลย นี่ไงมันก็ปิดประตูทุกช่องทาง ก็น้องเป็นพี่บอกบ่อยๆน้องเขาเป็นพระโพธิสัตว์จริงๆนะจิตใจเขาอะ
เออ
เขาไม่เคยคิดทำร้ายใครเลย เขาทำแต่งานของเขาเขาอยู่แต่ครอบครัวเขาแต่วันหนึ่งก็มีเรื่องมาหาเขาจนได้ทั้งๆที่เขาอยู่เฉยๆน่ะ มันเป็นชีวิตประจำวันที่เขาใช้อยู่ทุกครั้ง แต่ก็ยัง จะ ทำให้เขามีปัญหา ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน บางทีอยากจะร้องเพลงก็มีแต่ควายควายควายเท่านั้น ให้ฟังเหลือเกิน
บอกว่านิสัยชาลีถ้าทะเลาะขนาดนั้นออกมาร้องไห้แล้ว
จริงๆ
<laughs> โธ่ปะโธ่คุณน้อย <laughs> คุณน้อย
<laughs>
กุมขมับแป๊บหนึ่ง
ปะโธ่ เพราะเขาเป็นคนเก็บไม่อยู่เนอะเขาเป็นคนตรงๆนะชาลีอ่ะ
เขาเป็นคนตรงใช่
คุณต้นน้ำเราถามเทพแม็กซ์นะถามลูกพีชนะคุณต้นน้ำเขียนดีนะชาลีคงอยากเห็นว่าใครที่รักน้องจริงมีคนบอกพี่โจหลังบ้านนะว่าเหมือนพยายามช่วงนี้เป็นการกระเทาะ
เออ
แฟนคลับออกอีกรอบหนึ่งเหรอพี่ไม่ทราบจริงๆเอ๊ะหรือพี่รู้นะหรือพี่ไม่ทราบค่ะไม่ทราบ ลูกพีชว่าไง
เขาเป็นคนที่ตอนหนูบอกนี่ไงคะว่าเขานิ่ง เงียบสยบ พอเขาเฝ้าดู ว่าเรื่องมันจะไปถึงไหนเท่านั้นเอง แล้วใครที่ยังรักเขาอยู่ หรือยังคอยติดตามเขาอยู่เนี่ย ก็จะต้องอยู่กับเขาไปตลอดแต่ถ้าใครไม่ติดตามเขาแล้วก็นี่แหละมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือก็ไม่ต้องติดตาม อยากไปก็ไปเลยประมาณเนี้ย เขาคัดใช่มันกำลังคัด FC เหมือนเดิมที่เป็น มันคือความจริงสัจธรรมจริงๆค่ะมันจะวนลูปอยู่แบบนี้แหละค่ะ แล้วหนูก็พยายามผลักดัน ให้มันจะเอาแต่เรื่องดีๆมา ให้คนฟังเนี่ย ดีใจนะที่มีคนฟังอ่ะ ขนาดเนี้ย จะได้รู้เสพข่าวดีๆไปแล้วจะได้ไม่ต้องไปเชื่อเสพข่าวที่มันไม่ใช่เป็นจริง
คุณอภิชัยเขียนว่ามันมีคนในด้อมไปกล่าวหาว่า FC รุ่นแรกของชาลีว่าไม่เอากามินอยู่ครับอันนี้พี่โจขอตอบนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการไม่เอาแฟนของเมนเราไม่ใช่ความผิดนะ ก็เรารักเมนของเราอ่ะ
อืม
เราก็ไม่อยากให้เขามีแฟนไม่ใช่ความผิดค่ะไม่ต้องไปกล่าวหากันแต่
ใช่
ไม่เอาเขาแล้วทำร้ายเขา
ถูกต้อง
ไม่ได้
ไม่ถูก ไม่ถูก
เชิญเลยค่ะพี่จะฟัง ทั้งสอง ท่านพูด
ก็ก่อนหน้านี้ก็คุยกับพี่ลูกพีชแบบนี้ค่ะมองเหมือนพี่โจคือ ถ้าเรา คืออย่างพี่ลูกพีชเป็นเมนชาลีแม็กเป็นเมนกามินอย่างเงี้ย คือเราอ่ะอยู่ด้วยกันได้เพราะเราอ่ะรักทั้งคู่
อืม
เพราะคือทั้งคู่รักกันเราก็ยอมรับในความรักของทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือแต่ว่าคนที่จะรักคนเนี้ยฝั่งกามินฝั่งเดียวฝั่งชาลีฝั่งเดียวอ่ะรักอย่างนั้นอ่ะเหมือนที่พี่โจบอกว่ารักได้แต่คุณอย่ามาทำให้ มันเกิดการแบบ เกิดการเสื่อมเสียต่อกันอ่ะ
อืม
คือมันไม่ผิดเลยที่คุณจะรักเมนของคุณเอง
อืม
ไม่ผิดเลยหนูบอกแค่นี้ คือตัวหนูก็รักชาลี แต่พอชาลีไปเจอน้องกามินแล้วน้องกามินก็เป็นคนที่น่ารักและเป็นคนที่น้องแน็กชาลีรักเราก็เลยรักน้องตามไปด้วยแล้วน้องก็เป็นคนที่นิสัยดีเพราะฉะนั้นเราก็เลยรักน้องทั้งสองคน แต่เราไม่เคยคิดทำร้ายน้องเลย เคยไหมมีไหมที่ลูกพีชเป็นเมนชาลีนะแต่ไม่เคยทำร้ายน้องกามินมีแต่บอกรักน้องกามินตลอด
อืม
เอารูปน้องกามินมาขึ้นตลอด แล้วก็พูดแต่เรื่องดีๆของน้องตลอดเอาคลิปน้องเวลาอยู่ด้วยกันมาลงที่หน้าช่องตลอด เพราะว่าน้องของเราไปรักผู้หญิงคนนี้และผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่น่ารัก และน่าเอ็นดูน่าติดตาม ไม่ผิดค่ะ แต่อย่าทำร้าย
ใช่ไม่รักไม่เป็นไรไม่ว่าแต่อย่าทำร้าย
ใช่ค่ะ
แล้วพี่โจ
อย่าทำร้ายเขา
ขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะคะเผอิญพี่เพิ่งได้ข่าวข้อมูลนะคะขออนุญาตปิดบังชื่อ host ท่านนี้เป็นคนดังทีเดียวในด้อมของเราก็ได้คุย ช่วยกันเชื่อมสะพานประชาสัมพันธ์นะ กับเนี่ยด้อมรุ่นแรกๆของชาลีว่าเขาถูกดึงเนี่ยเขาหลังบ้านมาเองนะคะเขาถูกดึงเข้าไป ร่วมสังคายนากับ ห้องที่ให้ร้าย น้องกามินอย่างรุนแรงนะเขาไม่สบายใจมากแล้วเขาขอให้พี่โจช่วยฝากบอกแฟนคลับว่าเขาไม่รู้เรื่อง เขาไม่ได้เกี่ยวข้อง และในด้อมที่ของคุณบอกอะกลุ่มแฟนคลับรุ่นแรกเขาไม่สบายใจอย่างยิ่ง เขาขอให้พี่โจมาช่วยบอก FC ด้วยว่าเขาถูกดึงเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต
อืม
เข้าใจใช่ไหมคะพวกเราทุกคนว่าพี่รู้หลังบ้านมากกว่าที่คิด ที่จะมาบอกว่าเขาแค่คิดต่างปล่อยไปเขาอะไรเนี่ย ปล่อยไป อย่าไปสนใจ เรารู้มากกว่าที่คุณรู้ค่ะ เราแค่ไม่พูดถ้าไม่จำเป็นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สบายใจได้นะคะว่าเรามีการคุยกันนะ
จะบอกว่าเราเป็นแฟนคลับ ที่ สนับสนุนเขาได้ ให้ความอบอุ่นเขาได้ให้ความรักเขาได้แต่อย่าไปเป็นเจ้าของ เท่านั้นเอง
อืม
อย่าไปเป็นเจ้าของเขา อย่าให้เขามาแบบอย่าไปเป็นเจ้าของเขาอย่าไปกดดันเขาว่าเนี่ยคือเจ้าของของเราไม่ใช่ เขาเป็นของทุกๆคน เขาเป็น ศิลปินทุกคนที่ทุกคนชื่นชอบ ใครเข้าหาเขาเขาก็รักทุกคน เพราะเราคือ FC เขาเท่านั้นเอง รักได้แต่อย่าครอบครองเข้าใจไหมคะ เราเมนชาลีกามินเพิ่มเติมคือ J Power
<laughs>
ได้นะดูเทพน้ำตาลเทพอาร์เทพลิลลี่เมนชาลี ยังรักกามินก็ถูกเนี่ยเทพแม็กเนี่ยเป็นเมนกามินยังมารักแน็กชาลีเลย
อืม เนี่ย ใช่แม็กรักชาลีด้วยเลยนะเพราะว่าคือน้องทำให้แบบว่า คือความรักของน้องอ่ะแล้วก็เขาเป็นแฟนกันเนาะมันเห็นความน่ารักอ่ะมันก็รัก ซึมซับความรักด้วยกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เออเวลาพูดถึงอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะดูแต่คลิปน้องนะคลิปที่ชาลีก็ดูอย่างเงี้ยเราก็แบบเออดูไปแล้วมันมีความสุขอะมันสุขใจ ตอนเนี้ยก็คือก็ รักไปโดยไม่รู้ตัวแล้ว อย่างพี่ลิลลี่กับพี่น้ำตาลอ่ะ เมนชาลีอย่างเงี้ยเขาก็มา support น้องเงี้ยแล้วคือแบบว่าเราเอ็นดูซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยดีกว่าไหมที่จะต้องมาแบบ เออต้องมาคอยคิดว่า เออ คนนั้นต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ตามใจเรานึกในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นจริงอะ
อืม
คุณเลเกอร์พูดประเด็นสำคัญซึ่งเดี๋ยวพี่จะเฉลยอะไรบางอย่างนะคะพี่โจครับหากมุมมองในธุรกิจนะกระแสดีน้องมีงานเพิ่มขึ้นแบบนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรครับพี่โจดีมากค่ะ และนั่นคือสิ่งที่ บางคนไม่อยากบางกลุ่มไม่อยากให้เกิดขึ้น แล้วมันจะไปเชื่อมโยงกับเนี่ย ข่าวปล่อยที่เป็นด้านลบว่าจะชาลีจะไปทำงานที่จีน พี่โจจะไม่บอกว่ามันเชื่อมโยงกันเพราะอะไรนะคะเพราะว่าช่วงนี้ทีมบางระจันพักร้อนอยู่ เราก็จะ พูดได้แค่นี้ พูดเยอะกว่านี้ไม่ได้จนกว่าเราจะออกจากพักร้อนคือน้องกลับจากเกาหลีนะคะน้องกามินกลับจากเกาหลีมาหาชาลีนะ แล้วเราค่อยคุยกันเรื่องนี้รู้แค่นี้พอค่ะว่ามันเชื่อมโยงกัน
คือตอนนี้หนูมีความรู้สึกว่ามันเริ่มไปเรื่อยแล้วอะมันเริ่มแบบ คือมันไม่เริ่มหรอกคือมันไปเรื่อยแล้วมันไม่ใช่แค่คนที่รักน้องจริงๆแล้วแต่
เยอะ
มันเป็นเรื่องที่แบบ มันลบกันเองอะ มันไม่ใช่แล้วไง รักน้องแบบไหนหนูงงมากใช่มันเลื่อยเปื่อยไปมากจน บางทีพี่โจก็เหนื่อยไงคนที่อยู่ในทีมมาราจันเขาก็เหนื่อย เขาเหนื่อยกับการที่ต้องมาแบบเนี้ย ทุกคนคิดดูนะว่าเขาทำงานอยู่หลังบ้านมันเหนื่อยแค่ไหนนะ กว่าจะกวาดขยะทิ้งแต่ละทีอ่ะ
เพราะขยะเวลามันสะสมในสังคมหนึ่งมากๆใช่ไหมคะน้องลูกพีชเทพแม็กซ์ ลองเห็นลองนึกถึงชุมชนหนึ่งนะ
อืม
ไม่มีใครช่วยเก็บกวาดอ่ะ ไม่มีถังขยะคอยตั้งเป็นระเบียบ อยู่ในแต่ละมุมให้คนได้ทิ้งขยะไม่มีคนเก็บขยะในตอนกลางคืนคุณลองนึกสภาพสิว่ามันจะเป็นยังไง
อืม
เห็นมีคนบอกว่าชาลีจะไปจีนจริงๆคุณเนี่ยคุณอะไรเนี่ย SHABELL เนี่ย เห็นมีคนบอกว่าชาลีจะไปจีนจริงๆ คุณเพิ่งเข้ามาฟังหรือเปล่าคะ